ครับกะ สำหรับแลงนี่ก็รดสวนคือเก่า นะครับรดสวนคือเก่า เบี้ยบักพริกครับกำลังติดใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วแล้วต้นกล้วยต้นบักคูนนะครับปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากกิน มีต้นบักม่วงนะครับมีต้นบักพร้าวน้ำหอมมีข่าตะไคร้ นะครับเหน็บทุกอย่างที่เราอยากกินนะครับแล้วก็ปลูกบักถั่วพู บักบวบนะครับรด ตอนนี้ยังทันได้ติดโซลาร์เซลล์ก็ใส่เครื่องปั่นไปก่อนนะครับ ก็บ่ถือว่าเปลืองหลายนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ร้อยร้อยหนึ่งครับ ร้อยหนึ่งซื้อน้ำมันนะครับเป็นเครื่องปั่น นี่ครับสำหรับข้างบักถั่ว ก็เริ่มออกนะครับเริ่มแตกให้เห็นนะครับบักถั่ว เริ่มมีแตกให้เห็นแล้วนะครับบักถั่วนะครับ ออกแล้ว นะครับก็สิได้หาเฟืองหาหยังมาคุ้มไว้ นะครับ ดินแห้งๆนะครับเบิ่งเอาเลยดินแห้งๆนะครับแต่ว่าสามารถเฮ็ดให้ อ่าเปียกแล้วก็ชุ่มชื้นได้แล้วก็ มีโอกาส อ่าปลูกได้สวยงามนะครับ ต้นกล้วยหลังจากถืกฝุ่นถืกหยังแล้วก็สิเป็นประมาณนี้นะครับถั่วผ่าออกแล้วนะครับถั่วผ่าออกแล้ว นะครับออก แล้วมีปลูกบักเขือว่านบักเขือไว้ นะครับต้นกล้วยถืกฝุ่นถืกหยังถั่วผ่าก็งาม นะครับต้นบักฮุ่งก็เริ่มออกนะครับน้อยๆแน่ๆนะครับเริ่มออกแล้ว นะครับแหล่งน้ำก็เป็นเลี้ยงปลาในนาเขา ในส่วนหนองก็เลี้ยงปลาในนาเขาเลยนะครับ ก็มีปลูก ปลูกดอกไม้ปลูกนี่แน่นะครับแม่เรามากก็ปลูกให้เรา นี่ครับเป็น อ่า ห่านเครือบักบวบบางอย่างนะครับ ก็สิได้ ตัดกอไผ่มาสักขึ้นเป็นบักทั่วสักขึ้นสักขึ้นนะครับ นะครับ เปิดน้ำหดเปียกๆนะครับ ก็ดีอยู่ครับ หดเปียกๆ นะครับเราก็จะเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่ ครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นจุดเริ่มต้น เราจะเอาหยังเอา มาใส่นะครับเราเอาน้ำหดให้มันเปียกๆนะครับ ใส่ฝุ่นใส่หยังใส่เฟือง มันก็ซุ่มนะครับ นะครับ ก็งามอยู่ครับ ผักถั่วผ้าก็กำลังออกนะครับอยู่ตรงหน้า นะครับ ต้นกล้วยก็ใส่ฝุ่นใส่หยังเข้าไปมันก็ ดีครับเขียวขึ้นนะครับมุกขึ้นเลยนะครับขึ้นแตกขึ้น นะครับตะไคร้สำหรับเป็นพันธุ์มันนะครับน้ำนา ฝนเท่ากับสิเอาตะไคร้ม้วนนี่นะครับไปใส่นะครับข่าก็ เหน็บไว้นะครับ คือเฮาอยากกินหยังเฮาก็เหน็บไว้ครับสำหรับต้นกล้วยนะครับก็เลี้ยงลงไปเลย นะครับก็ใส่น้ำระบบน้ำขวดนะครับรดน้ำใส่น้ำขวดน้ำนะครับ ถั่วผ้าก็ออก เกือบเบิดนะครับ นี่ครับก็คือเฮาเฮ็ดเป็น เป็นสวนนะครับเป็นสวนอยู่ทุ่งนาเลยนะครับอยากหยังเฮาก็ปลูก นะครับอยากหยังเฮาก็ปลูกเฮาก็เฮ็ดเอา นะครับ ก็ดีอยู่